กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวของซีเรียนะครับจากที่ถูกยุติถูกคว่ำบาตรจากสันนิบาตอาหรับอย่างเป็นทางการล่าสุดนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าพวกเขาจะสามารถกลับเข้ามาประชุมสันนิบาตอาหรับได้อีกครั้งหลังจากห่างหายไปทั้งสิ้น 11 ปีด้วยกันโมฮัมเหม็ดอันจาดานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของซาอุดิอาระเบียได้กล่าวในการประชุมเตรียมความพร้อมก่อนการประชุมสุดยอดที่ซาอุดิอาระเบียจะเริ่มขึ้นในวันศุกร์นี้ว่าตนขอใช้โอกาสนี้ต้อนรับสาธารณรัฐอาหรับซีเรียสู่สันนิบาตอาหรับซึ่งตนก็ตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับทุกคนเพื่อบรรลุสิ่งที่เราปรารถนาทั้งนี้การประชุมครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ซีเรียเข้าร่วมการประชุมสันนิบาตอาหรับนับตั้งแต่มีการระงับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2011 นะครับทางด้านไฟซอนแม็กเดสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซีเรียก็ได้กล่าวช่วงที่เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียว่านี่เป็นโอกาสใหม่ที่เราจะบอกพี่น้องชาวอาหรับของเราว่าเราไม่ได้มองไปยังอดีตแต่เรากำลังมองไปยังอนาคตมีความท้าทายมากมายที่เราต้องหารือและก็ระดมกำลังเพื่อเผชิญหน้าต่อไปทั้งนี้เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาองค์กรกลุ่มอาหรับได้ทำการต้อนรับการกลับมาของรัฐบาลซีเรียอย่างเป็นทางการพร้อมเชิญกับประธานาธิบดีบาซาอาวาซาดผู้นำซีเรียเข้าร่วมประชุมสุดยอดที่จะถึงในวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันทางด้านของจีนอย่างหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อการกลับมายอมรับซีเรียอีกครั้งของสันนิบาตอาหรับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ควรถูกมองว่าเป็นพัฒนาการเชิงบวกไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ตามการกลับมาของซีเรียในสันนิบาตอาหรับเป็นเรื่องที่น่ายินดียกเว้นกับบางประเทศเจ้าหน้าที่สหรัฐได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์อย่างแข็งขันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวดังกล่าวแล้วก็กดดันพันธมิตรเนี่ยไม่ให้ปรับความสัมพันธ์กับซีเรียให้เป็นปกติซึ่งอันที่จริงแล้วเป็นเพราะแรงกดดันและก็การคว่ำบาตรของสหรัฐทั้งนั้นที่ทำให้ซีเรียนั้นต้องทนทุกข์กับสงครามยาวนานถึง 12 ปีและอยู่กับหายนะที่ตามมาจวบจนทุกวันนี้นะครับ หวังวันปินนั้นได้บอกนะครับว่าการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนี้จะนำสันติภาพและเสถียรภาพมาสู่ตะวันออกกลางมากยิ่งขึ้นและก็จะตอบสนองต่อผลประโยชน์ระยะยาวของรัฐอาหรับและก็สหรัฐบางประเทศเรียกวิธีการของเขาว่ากฎของการประณามทุกการกระทำที่ไม่ตอบสนองผลประโยชน์ที่เห็นแก่ตัวของพวกเขาการกลับมาของสันนิบาตอาหรับซีเรียพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าเมื่อเงาของรัฐบาลสหรัฐหดเล็กลงแสงแห่งสันติภาพก็แผ่ขยายออกไปการประนีประนอมนี้ได้ส่งสัญญาณถึงการเสื่อมอำนาจของสหรัฐภายในภูมิภาคแห่งนี้แล้วครับ
ส่วนสถานการณ์ระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะคะล่าสุดนี้ในวันครบรอบ 75 ปีวันนักบาหรือว่าวันแห่งหายนะนะคะทางด้านของผู้นำปาเลสไตน์เนี่ยมีการประณามอิสราเอลค่ะในงานวันนั้นโดยที่บอกว่ามีการเรียกร้องให้มีการระงับสถานภาพสมาชิกของอีกฝ่ายด้วยนะคะประธานาธิบดีมามูด อับบาสผู้นำปาเลสไตน์แถลงต่อที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือว่า UNGA วาระพิเศษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะเนื่องในวาระครบรอบ 75 ปีวันนักบาที่แปลว่าวันแห่งหายนะหมายถึงการที่อิสราเอลเนี่ยประกาศสถาปนาดินแดนโดยวันนักบาสำหรับชาวปาเลสไตน์ตรงกับวันที่ 15 พฤษภาคมหรือ 1 วันหลังอิสราเอลประกาศเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมปี 2491ซึ่งส่งผลให้ชาวปาเลสไตน์มากกว่า 460,000 คนต้องพลัดถิ่นนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ UN จัดพิธีรำลึกวันนักบาที่สำนักงานใหญ่ในนครนิวยอร์กหลังจากที่ UNGA ผ่านมติเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาค่ะขณะที่ผู้นำปาเลสไตน์ได้กล่าวว่าขอใช้โอกาสนี้ตามกฎหมายระหว่างประเทศและมติที่ผ่านมาทั้งหมดของ UN ให้อิสราเอลแสดงความเคารพต่อมติทั้งหมดและยุติความก้าวร้าวผ่านการยึดครองมิฉะนั้นเนี่ยควรมีการระงับสถานภาพสมาชิกของอิสราเอลใน UN ด้วยซึ่งปัจจุบันนี้ปาเลสไตน์มีสถานรัฐผู้สังเกตการณ์ในสหประชาชาติขณะที่การประชุมครั้งนี้มี 32 ประเทศนะคะรวมถึงอิสราเอลสหรัฐแคนาดายูเครนและสมาชิกสหภาพยุโรปอีก 10 ประเทศที่ไม่เข้าร่วมการประชุมด้านสำนักงานคณะผู้แทนถาวรอิสราเอลประจำสหประชาชาติออกแถลงการประณามการจัดงานในครั้งนี้โดยที่เป็นการประณามบอกว่าน่ารังเกียจซึ่งข้อมูลจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR ระบุถึงเรื่องนี้นะคะว่าชาวปาเลสไตน์ปัจจุบันนี้ราว 5,900,000 คนมีสถานะเป็นผู้ลี้ภัยแล้วก็กระจายกันอยู่ตามศูนย์พักพิงในเขตเวสต์แบงก์ในฉนวนกาซาจอร์แดนเลบานอนแล้วก็ซีเรียค่ะ
ครับ ไปดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับชาวญี่ปุ่นบนเกาะโอกินาวาจำนวนหลายพันคนรวมตัวใกล้กับฐานทัพอากาศคาเดนะเนี่ยนะครับเพื่อที่จะขับไล่ทางด้านกองทัพของสหรัฐให้พ้นออกไปจากโอกินาวานะครับคือเป็นการแสดงพลังเนี่ยการเข้ายึดครองเกาะโอกินาวาของสหรัฐอเมริกาเนื่องในโอกาสครบรอบ 51 ปีของสหรัฐที่มีการมอบคืนเกาะโอกินาวากลับคืนสู่ญี่ปุ่นนะครับอย่างไรก็ตามสหรัฐนั้นยังคงปักหลักตั้งฐานทัพอยู่ที่เกาะแห่งนี้โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้เนี่ยกำลังมีการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นนั้นเนี่ยกลัวว่ามันจะเกิดสงครามระหว่างสหรัฐกับจีนขึ้นมาแล้วญี่ปุ่นนั้นเนี่ยก็จะได้รับเรียกว่าแรงกระทบไปด้วยเนี่ยครับโดยกลุ่มผู้ประท้วงได้ตะโกนพร้อมชูป้ายข้อความบอกว่าเอาชีวิตที่สงบสุขของพวกเราคืนมาและเอาออสเพรย์เนี่ยออกไปนะฮะออสเพรย์ก็คือเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับกลุ่มผู้ประท้วงนั้นก็ยังเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นปิดฐานทัพบนเกาะโอกินาวานะครับบอกว่าชาวโอกินาวานั้นเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบนเกาะไม่ว่าเป็นปัญหามลพิษนะครับที่เกิดจากกิจกรรมของการทหารนะครับเป็นมลพิษทางเคมีมลพิษทางเสียงนะครับเพราะมีเครื่องบินขึ้นลง
ค่ะ
มีการซ้อมรบเนี่ยนะครับนอกจากนี้ยังมีปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากทหารอเมริกันเป็นผู้ก่อขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลักเล็กขโมยน้อยนะครับไปจนถึงการเมาแล้วขับคดีข่มขืนคดีฆาตกรรมล้วนแล้วเกิดขึ้นจากทหารอเมริกันที่อยู่ในโอกินาวานะครับตามรายงานนั้นเนี่ยครับเขาบอกนะครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยชาวญี่ปุ่นครับก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจับกุมตัวพร้อมวัตถุระเบิดขณะพยายามเดินเข้าไปยังสถานกงสุลสหรัฐที่โอกินาวาด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งสอบสวนเรื่องนี้ในขณะที่ทางด้านเดนนี่ธรรมกะผู้ว่าการจังหวัดโอกินาวาได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นและสหรัฐลดจำนวนทหารอเมริกันบนเกาะโอกินาวาลงเนื่องจากว่าโอกินาวานั้นขณะนี้ต้องรองรับ 70% ของจำนวนทหารอเมริกันทั้งหมดในญี่ปุ่นนะครับแล้วถามว่าทหารอเมริกันในญี่ปุ่นนั้นมีประมาณเท่าไหร่นะครับมีประมาณ 50,000 นาย
ค่ะ
75 35 คือ 35,000 นายอยู่ที่โอกินาวา
อืม
นะครับนั่นก็คือ 10% ปัจจุบันนั้นญี่ปุ่นเนี่ยครับต้องจ่ายเงินให้กับทางด้านสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่อปีนะครับประมาณสัก 60,000 ล้านดอลลาร์ 60,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ
ค่ะ
60,000 ล้านบาทต่อปีซึ่งก็มีการต่อสัญญากันไปเมื่อช่วงต้นปี 2565 เป็นเวลาอีก 5 ปีด้วยกันครับ
คุณผู้ชมคะมีการประชุมขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือว่า IOM นะคะคือเรียกง่ายๆว่าเป็นองค์การผู้อพยพของ UN นะคะทีนี้สหรัฐกับยุโรปก็มีการขับเคี่ยวกันมาตลอดนะคะว่าจะเลือกใครขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรนี้นะคะล่าสุดเนี่ยก็คือได้รับชัยชนะมาแล้วสำหรับฝากฝั่งของสหรัฐนั่นเองค่ะโดยที่ทางสหรัฐเองเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าสมาชิก 175 ประเทศขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือว่า IOM ถือว่าเป็นหนึ่งในทบวงการชำนาญพิเศษแห่งสหประชาชาติหรือว่า UN นะคะมีมติเสียงข้างมากในการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเลือกนางเอมี่โป๊ปซึ่งเสนอชื่อโดยสหรัฐให้นั่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการขององค์การนี้ค่ะเป็นคนต่อไปซึ่งจะเริ่มวาระในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะตัวของเอมี่โป๊ปเองเนี่ยจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้หญิงคนแรกที่รับตำแหน่งนี้นับตั้งแต่ที่มีการก่อตั้ง IOM ขึ้นมาเมื่อ 72 ปีที่แล้วอะค่ะการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเป็นการขับเคี่ยวระหว่างสหรัฐกับยุโรปอย่างยุโรปเองเนี่ยก็สนับสนุนผู้อำนวยการคนปัจจุบันก็คือนายอันโตนิโอ วิโตริโนชาวโปรตุเกสให้ทำหน้าที่ต่ออีก 5 ปีแต่กลายเป็นว่าแหล่งข่าวนักการทูตยุโรปออกมาให้สัมภาษณ์นะคะบอกประหลาดใจมากที่ตัวเอมี่โป๊ปประกาศเสนอตัวลงชิงตำแหน่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งที่เจ้าตัวเองเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาทำงานได้ไม่ถึง 2 ปีแต่ตัวผู้อำนวยการคนปัจจุบันก็คือวิโตริโนเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่ใช่ชาวอเมริกันคนที่ 2 เท่านั้นซึ่งเคยได้รับการเลือกตั้งให้ทำหน้าที่ผู้อำนวยการ IOM ทางด้านของแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้กล่าวว่าในฐานะประเทศที่เป็นผู้บริจาครายใหญ่ที่สุดของ IOM รัฐบาลสหรัฐเองก็สนับสนุนวิสัยทัศน์ของเอมี่โป๊ปในการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานให้กับ IOM อย่างปัจจุบันนี้ค่ะการที่จะเตรียมเข้ามาทำหน้าที่ผู้อำนวยการของ IOM นะคะก็เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่มีผู้อพยพบนโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสถิติล่าสุดเมื่อปี 63 ค่ะระบุว่าตอนนี้มีผู้อพยพแล้วสูงถึง 281 ล้านคนเลยนะคะ
ครับ IOM ก็คือองค์กรระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานนะฮะก็คือไปดูเรื่องของผู้อพยพนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ